ทุกคนเลย
มาทุกคนตาสุดท้ายมี energy กันหน่อย
คุณควีนเป็น
ฮึบ
เอ้า
อืมมา
เอา
แล้วเป็นจริงไง
หวยงวดนี้จะบอกหวยงวดนี้จะออกอะไร
เออ
แล้วเป็นจริงไง
มาหามาครับ
แล้วมาด่านยากด้วยไง
หวยที่ออกควีนกับฮามะครับ
ด่านนี้ชื่ออะไรนะ
ไฮเฮิร์ตครับ
พายฮะ โอเค
หวยที่ออกคือควีนกับฮามะครับ
ฆาตกรหัวถุงมาออกล่าแล้วค่ะ
โอ้โหพัดลมพัดลม
They're here, Jason.
รถ
ลมดังมากเลย
Find them.
ใช่ใช่ใช่
Find him
ตอนนั้นอันนี้กดลงแบบสุดๆแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ จริง
ผ้า
มีใครเกิดบ้านฟิวป่ะคะ
ผมครับ
ผมครับ
เอา สองคนเลยเนอะ
เกิดด้วยกันปะเนี่ย
นี่คือเป็นท้องแฝดปะเนี่ย เกิดมาด้วยกันเลย
อ๋อผมผมเกิดก่อนครับผมว่าผมแก่กว่าผมมีหนวด
จริง แต่เกิดก่อนเขาบอกว่าเป็นเป็นน้องนะ
โอ้ นี่เพิ่งรู้นะว่าแบบว่า คนมีหนวดแปลว่าแก่
ไม่เกี่ยวนะ
มันแปลว่าฉันชอบคนแก่สินะ
อันนี้ลุงอันนี้ลุงไม่ตายเลย
นี่ ผมก็มีหนวด
ว้าวซ่า
ฮามะเกิดมาแล้วไม่ต้องเลย
หนวดอะไร หนวดเสริม หนวดเสริมอะ
หึ รู้ได้ไงวะ
พลาสติกครับพลาสติกพลาสติกพลาสติก
พี่
อุ้ย
กระทืบ
ใช่ป่ะพี่เป็นพลาสติก
อะไรเดี๋ยวต่อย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 เบ
พลาสติกคืออะไรอะ
ทุก
ล
อะไรคือพลาสติกอะ
คนใจเย็นค่ะทุกคนใจเย็นนะ เดี๋ยวนี้ไปต่อยให้ ด้วย pickaxe
เอา ยอมรับเถอะพี่เปพลาสติก
คุณ
พลาสติกคืออะไรวะ
เบล
ควีน
ทุกคน
อีกรอบ
ปล่อย
ใจเย็นค่ะ
หนึ่งนะเบล อีกรอบหนึ่งนะเบล จะฟาดหน้าเบลเองเลย
ยินดีครับ
น้องเบลเลิกกวนตีนก่อนค่ะ
ที่ไหนครับก็หนึ่งครับผมเจอแบต
เฮ้ย พี่เป้
อะ
ดู
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาอันนั้นแกไปเอานู้นโอเค
จะไปไหนเนี่ย
สภาพเวอร์
ผมเจอผมก็เจอของเหมือนกันแหละ
ทำไมด่านนี้มันสุ่มงี้อะ
นั่นน่ะสิ
อย่าบอกนะ ว่าพอฉันเป็นปุ๊บทุกค
ว่า
<laughs>
นหาของง่ายขึ้นมาทันที
ใช่ใช่ผมเจอผมเจอแบตเตอรี่อะ
ไม่ครับไม่ครับ
อะไรจะไปไหน
เราเดินมาเจอ เปล่าโอ้ยคุณควีนไอ้ที่ใส่ไม่ดี
เนี่ย
มานิทรงนิสัยไม่ดีอะไร
บ้า
ฮะ
รอด้วย
เฮ้ยขอบคุณเลทคนดูจากผู้ใหม่ด้วยนะครับ
มา
อ๋อเฟซบอกไว้เลยอ่ะผมยอมไหมอ่ะ
เค
คุณผู้ใหม่แล้วก็คน
ไป
ปิดไมค์ต่อ
ดูจากช่องผู้ใหม่ด้วยนะครับ
คุณเสี่ยมโซนอย่าเพิ่งน้อยใจนะ กลับมาเป็นทอมมี่นะ
ไม่ไม่ได้เป็นอยู่แล้ว
เมื่อกี้ ได้ gift sub ช่องผู้ใหม่ก็เลยไปทักทายมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้เปิดเสียงนะ
Don't stop, Jason. They deserve to die.
คือเมื่อกี้เธอพูด
They
Make them suffer
อะไรมาฉันไม่ได้ยิน
deserve to die ใครใส่น้ำมันอะไรคะเนี่ย
like we.
ไม่ค่อยจะได้ยินเลย
ขอบคุณ follow ใหม่นะครับ ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
โอ้ฉันเจอของดีแล้วสินะ เจอของดีเหมือนกันนะทุกคน ทุกคนเจออะไรบ้างไหนเล่าให้กันฟังหน่อยสิ
คุณพีนัทขอบคุณนะครับ
ผมเจอพี่อะ
เจอ
เลิศค่ะ
ชั้นบนนั่นแหละ
เจอ เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ แมปอะอยู่ไหน
อืม
เออเหมือนกัน
แต่ยังไม่เจอ map เลยนะ
เสียงอะไรวะนะ
ฟาร์มอยู่เนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อยากของอยู่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮลเฮลมี
อย่า
มันไม่มีอาวุธอ่ะ
อืม
ตัวผมมันซ่อมช้าเหรอ
จริงเหรอ
ผมไม่มีแมปอะ
ช่วยซ่อมไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
ฆาตกรหัวถุงช่วยได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
แบบเป็นคนชอบช่วยเหลือคนมาก
ไม่ไม่ไม่พี่อะสมควรเดินไปูหาแม่พี่ไปไปหาแม่พี่ไป
ด แม้แม้แต
บ้านแม่พี่อยู่ไหน
ๆหนู่อะสมควรที่จะหยุดพูดบ้าง
หม้อยัง
ไม่ได้ครับบ้านแม่พี่อยู่ไหนบอกมา
ไม่ต้องรู้หรอกจ้า แม่พี่ชอบอยู่คนเดียว
อยากไปปล้นอ่ะอยากไปปล้นอ่ะ ผมอยากไปเจอแม่พี่อะ
ตายว่ะ ไม่มียา
ไม่มีของอ่ะ
ยิ่งตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
มา
มันไม่มีของอ่ะ มันทิ้งไว้ตั้งแต่นู่นแล้วอ่ะ
กระทืบ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
แอก ไม่มีอะไรจริงเหรอฮะ เห็นใบพัดเรืออยู่ข้างหลัง
แต่อาวุธไม่มีสักชิ้นเลยครับ
ไม่มี ใช่ มันไม่มีอาวุธ
แย่จริง
อาวุธไม่มียาไม่มีไม่มีอะไรเลย
คุณโมนี้ทำอะไร
They deserve to die, Jason.
อันนี้ไม่ใช่คุณโมนี้นี่
ขอเข้าบ้านก่อนได้ไหมไม่ใช่
Make them suffer.
ไม่เหลือ
นี่ใครวะ
โอ๊ยเหี้ย
Jason, my boy,
ขอโทษค่ะ
ไม่ใช่ก็ไม่เหลือ
do you know what your gift is? No matter what they do to you,
เอาไม่ใช่นี่หว่า
you cannot die.
อืม
นี่มัน
You can
บ้านนี้มี
ตัวน้อง
never
โทรศัพท์ปะ
แว่น
die.
ใครนะ ใครมันทำตัวแบบนี้
มีใครโทรยังอ่ะ
มันจะเกิดมาบ้านเดียวกับแกอะโทรยังไง
มีใครโทรหรือเปล่า
ตีหน้าต่าง
ไม่มีใครโทรเลย
ก็ไม่มีใครเจออะพี่เนาะ
โอเคครับ
มา คุณมิจิ
มันยังไม่โทรจริงๆใช่ปะคนดูให้หน่อยดิ
อืมคุณมิจิ
ยังยังผมหาไม่เจอเนี่ย
จะตีออก
นี่ไงเจอ
แถม
นอกประตูเหรอมั้ง
รถแผนที่ด้วย
ฆาตกรหัวถุงรับไม่ได้
ใครนี่
นี่เนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว
จริงเหรอ
ลุงเจอ
ลงเจออะไรเนี่ย
อุ๊ย
เออ
They want to hurt you, Jason.
เจ็บ นะ
Don't let them.
เจ็บนะ
ผมเล่นลงนะ
ใช่ปะวะ ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ดูผิดดูผิด
เจอแบบละ
ดูทรงแล้วฉันไม่ได้เกิดหรอก
อืม น่าจะอย่างนั้นแหละนะ นี่ไปดับไฟไว้แล้วล่ะ
Get up, Jason. Find them.
อยู่ตรงนี้กันหมด เลยนี่หว่า
Kill them.
ทุกคนเลยเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ ไหนดูสิ
ใช่เขาอยู่นี่กันทุกคนเลย
หมา คุณมิจิ อื้อหือมีมีด อีก
Take you from me, Jason. Don't let them.
แล้วใครมันใส่มอเตอร์คะน่ะ ใบพัดเอ่ยใดๆ
บ้าใครคะ
ใส่พาดด้วยนะ ได้ยินเสียงนะ
ต้องพลาดอยู่แล้ว
อู้ตายแล้วค่ะ
ต้องพลาดอยู่แล้วคุณพี
ขา มานี่
ซ่อมหนึ่งกันทั้งคู่อะ
คุณควีนปล่อยไว้ก่อนปล่อยหนูไปก่อนหนู
คุณโมนี้
เรียบร้อย
สะสม
ปล่อยอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อย
ชอบให้ปล่อยจริงๆเลยคนเนี้ย
They deserve to die, Jason.
ลงน้ำไปแล้ว
หนูแค่พลาด แค่ครั้งเดียวเอง
Make them suffer.
เพื่อน
หากวันใดที่
เออทำไม
ไม่หุบแถบ
โมนิพลาด
ศพอยู่
โมนิพัง
ไม่หุบ ทำไมเพื่อนไม่หุบแถบก่อนนะ
เอาเพื่อนทำอะไรอ่ะ
เพื่อนติดแถบ
นี่ไง
มันดิสแท็บไงมันดิสแท็บไง
อ่า
ฮะ
มันดิสแท็บไง
แล้วแถบที่พี่เป็นคนวางอะ
ไม่ว่าแต่แท็บฆาตกร
ไม่แถบพี่เนี่ยแหละ
อืม อือหือ ไอ is me
พี่เป็นคนวางอันนั้น
Jason deserve to die.
start
Make them suffer like we
Holy shit
แถบแถบฆาตกรใช้อันนี้ ใช้มีดสั้นมีดพก
จะไปไหน อีตัวดี จะไปไหน
อ้าว
จะไปไหน ช่วยไม่ได้หรอกนะ มา
Don't stop, Jason.
ใครมันจะขึ้นเรือนักหนีนักหนา
They deserve to die. Make them suffer like we.
มีคนรู้
อะไรวะ
แม่งลงไวซะด้วย
มานี่
มีคนรู้
มา
ลงไวซะด้วย
น่าสงสาร
มีคนรู้
They deserve to die, Jason.
เอา
Make them suffer.
ก็ยังไปเหยียบอันเดิมเนาะ
มา
เพื่อนเหยียบไปแล้วอันหนึ่ง
ไม่ผมผมเห็นมันหุ่มนะผมเห็นมันหุ่มนะเมื่อกี้
คนสุดท้ายแล้วยัง
เพื่อนมันกลางใหม่อะ
เอ้ามันหุ่มนะเมื่อกี้อะ
มาสิ อู้
ไม่หูไม่
เป็นไง ฆาตกรหัวถุง หัวจุดจุด
ถือถือว่าผมเก่งหนักเกินมั้ง
ไม่รู้อะ
That's my Jason.
เพราะว่าเพราะเพราะว่าผมเห็นมันหุบเมื่อกี้ เลยผมมาเดินเข้าอะ
That's my special,
จริงเหรอ
อ่
special
ใช่ใช่ใช่
าคิวเจ็ดทับ
boy.
เห็นกลาง
เจ็ดไปเลย
ผมไม่เห็นมันหุบ
อะดิ
พี่เห็นเออแล้วแต่พี่เลย
ไม่เห็นไม่เห็นกลาง
จอผมจอไม่ใช่จอพี่
โอเคครับ
Come to mommy, Jason.
โอเค
ไม่เห็น
ก็ถ้าจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางขนาดนี้
Come to mommy.
เออเออ
จอจอผมมันหุบมากพี่จอผมมันหุบมากเลย
<laughs>
โอเคครับโอเคครับ
มาคุณแม่หนูฆ่าให้หมดแล้วนะคะ
ตามนั้นตามนั้น อืมไปถ้างั้นเดี๋ยวผมลง stream แล้วครับ
ไปกันดีกว่า
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ไปนอนเลยไปนอนไปไปนอน